ณ ปัจจุบันนะครับ ทางเดินเลียบคลองวัดหนองพระองค์เนี่ยก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากเมื่อกลางปีที่ผ่านมาเนี่ยผมเคยมาเดินสำรวจแล้วครั้งหนึ่งครับ สภาพก็จะเป็นแบบนี้เลย แต่ตอนนี้น่าเดินเล่นมากๆเลยครับ วันนี้เรามาสำรวจวัดหนองพระองค์และตลาดน้ำวัดหนองพระองค์กันอีกสักรอบนะครับ ว่าเป็นเช่นไร ตอนนี้ผมอยู่ตลาดน้ำหนองพระองค์นะครับ ด้านหลังของผมก็จะเป็นสะพานเชื่อมไปฝั่งนู้นนะครับ ซึ่งสามารถไปทะลุวัดหนองแขมได้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยากจะบอกทุกๆคนว่า วัดหนองพระองค์เนี่ยไม่เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเปลี่ยนไปนะ สมัยก่อนเนี่ยยังเป็นแบบที่ ไม่ค่อยสวย เหมือนในปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันสวยแล้วนะ เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะครับ นี่ตอนที่ผมมาครั้งล่าสุดนี้ก็คือยังก่อสร้างกันอยู่นะครับ มาดูปัจจุบันครับ ในเดือนธันวาคมปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ มีเสาไฟนะ โซลาร์เซลล์ด้วยนะครับ สวยสดงดงามกันเลยทีเดียว ตลาดเขาก็จะกระเถิบไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตลาด แต่ว่าของกินของใช้เนี่ยไม่ค่อยเยอะนะคุณผู้ชม
จากรูปสู่รูป จากสถาบันของเรา ก็จะกลายเป็นของ
โอเค
จนกว่าสิ่งของเหล่านั้น จะถูกวันเวลา สลาย สภาพ ถูกทำลาย ทรัพย์สินเงินทองลูกหลานบริวารของเรา ก็ต้องยอมรับไปที่ทั้งหมด เราแบกอะไรไปด้วยไม่ได้เลย ทีนี้ มาที่เราก็จะ
วันนี้จะเป็น
ให้โลก
ลงมากับแม่ก็ต้องฝาก
มีแต่อริยทรัพย์ ที่จะติดตามเราไป อริยทรัพย์เป็นทรัพย์ที่ไม่ได้มีความเร็วอะไร เป็นทรัพย์ที่มาจากนรก แต่ก็เป็นทรัพย์ที่เรา ที่ติดตามเรา
ใจไปอ่ะ
แม้เราไม่ได้สัมผัสได้ แต่เหล่านี้ ไม่ได้อะไรไว้ให้แน่
อ๋อนี่แหละ อยากจะได้ไม่ต้องรอ
ร้ายจะเอายาพิษไปใส่ให้คน
น้ำยาอะไรครับนี่
น้ำยากะทิค่ะ
นั้นกิน
แล้วก็น้ำพริก
จะเอาศัสตราวุธเอาปืนพาหน้าขวานไปฟันไปแทงไปยิง
น้ำพริกเหรอ กะทิ
บุคคลนั้น อย่าเอาอาวุธยุทโธปกรณ์เมื่อคิดว่าจะไปหาบุคคลนั้นนึกถึงหน้าบุคคล นะ
ห่อหมก
ได้มายากะ
หมก
อะไรอะครับ
ใจ
ปลาช่อนค่ะ
จะไปเผาบ้านเผาเรือน
มาใช้เนื้อปลาช่อน
เอ๊ะเราจะไปคิดไปทำไม
มีเนื้อมีหัว
มันได้มายากะใจแล้ว
อันนี้ถั่วแปบมีไส้ถั่วกวนอยู่ข้างใน และทานกับงาดำแล้วก็มะพร้าวสวัสดีครับ
เอานี้ดีกว่าตัวแปลก
จ้ะ ได้เลยครับ ยี่สิบบาทจ้า ขอให้มีสุขภาพดีนะครับ
ก็ยังคงเหมือนเดิมๆอยู่นะครับ ซึ่ง ตลาดหนองพระองค์นี้ก็พัฒนาขึ้นนะครับเร็วๆนี้ก็จะมีงานวัดด้วยนะครับมีงานวัดด้วย เร็วๆนี้ก็จะมีงานวัดด้วย <laughs> น้ำเน่าคุณผู้ชมโอ้โห ตอนนี้น้ำเน่านะครับ <laughs> น้ำแบบสีดำเมี่ยงเลยนะครับไม่รู้ว่า ปลาจะยังอยู่หรือเปล่าปลาพง เหมือนกับว่าเขาไม่มีการระบายน้ำออกครับ น้ำเมี่ยงเลยนะให้อาหารปลายังได้อยู่หรือเปล่าปลายังอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยตายหมดแล้วมั้งนะ และตอนนี้นะวัดหนองพระองค์ก็จะมีรถเมล์สายแปดหนึ่งด้วยนะครับอ้อมน้อยปิ่นเกล้าเลยเฮ้เป็นรถเมล์สมัยก่อนนะครับสีชมพูปัจจุบันไม่มีแล้วนะปัจจุบันนี้จะเป็นรถแอร์ปรับอากาศกันหมดแล้วนะครับน่าจะทำเป็นแบบอนุสรณ์รถเก่านะนี่ เออมีอยู่คันเดียวนะครับ <laughs> เออเท่มากเลยดูสิเห็นไหมนี่สมัยก่อนใครทันบ้างครับรถรุ่นนี้ ใครเคยขึ้นทันบ้างผม ผมทันทุกยุคเลยนะครับตั้งแต่รถสีเขียวสามบาทห้าสิบนะอันนี้ก็เคยขึ้นมาตั้งแต่เอ่อแปดบาทนะครับอืม แล้วก็เป็นสิบบาทแล้วก็ไม่มีเลยปลดประจำการตอนนี้ก็ปลดประจำการแล้วครับนี่เลขสวยเลยครับคุณผู้ชมดู ให้ดูนะ แปดสี่หนึ่งสี่นะครับอ้าว เอาไปซื้อกันนะครับเผื่อรวยอืมแล้วก็แปดหนึ่งเออแปดหนึ่งก็ออกบ่อย ครับแล้วก็ให้ดูบริเวณรอบๆหน่อยตรงนู้นก็จะเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำ ด้านหลังเขาครับตรงนี้ก็เป็นระฆังคองนะครับไว้ตีบอกเวลา อ่าตรงนี้ก็จะเป็นโรงทาน อืม โรงทานหลวงปู่ทองอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดไหว้พระได้ด้วยนะครับ โอ้ การมาเที่ยวตลาดน้ำหนองพระองค์นะครับมันก็จะมีรถเมล์ผ่านด้วยนะคุณผู้ชมก็คือสาย แปดสิบ เอ นะครับ แปดสิบ เอ อืม แปดสิบ เอ นะแต่ว่า เขาไม่ได้มาจอดที่ เอ่อข้างในวัดเลยนะครับเขาคุณผู้ชมต้องเดินมานะต้องเดินมาประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตรได้ครับสาย แปดสิบ เอ นะก็จะวิ่งจากนู่นเลยนะครับสะพานพระรามแปดนะครับแล้วก็ผ่านปิ่นเกล้าผ่านเดอะมอลล์บางแคนะอืมแล้วก็วิ่งมาถึงถนนพุทธสาครเลยนะครับก็ผ่านตลาดน้ำหนองพระองค์นะครับแต่ไม่ได้เข้ามา คุณผู้ชมก็ต้องเดินแบบนี้แหละครับเนี่ยผมให้คุณผู้ชมได้ดูทางเดินนะเนี่ย นู่นนะครับนี่นู่นนะครับประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตรนะครับเดินเข้ามาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ จะมีทางโค้งไปนะ เลี้ยวเข้าสู่ตลาดนั่นเองอ่า อันนี้ผมพาคุณผู้ชมเดิน ดูนะครับว่า เป็นเช่นไรนะอืม เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้เลย ด้านซ้ายก็จะเป็นโรงเรียนนะครับ โรงเรียนวัดหนองพระองค์ ด้านขวาก็จะเป็นแบบนี้ คุณผู้ชมมีงานวัดที่วัด เกษตรนะครับ เออ อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะครับ มีไหทองคำมาด้วยวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบ มกรานะครับ เปิดจองร้านค้าวันที่ สิบเอ็ด มกราคม
กลับมาถึงวัดและหมาแม่ลูกอ่อนมันก็จะได้เป็นที่พักแรมทางด้านจิตใจ
ก็ได้มานิดๆหน่อยๆครับ ขอมีปอเปี๊ยะสดนะครับ แล้วก็ขนมถั่วแปบนี่กลมๆนะ <laughs> แล้วก็ ขนมจีนน้ำยาครับ ซื้อไว้ให้เมีย ตลาดน้ำหนองพระองค์หรือว่าวัดหนองพระองค์นี้นะครับ ก็ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะขายกันใน ชุมชนซะมากกว่านะครับ เป็นตลาดน้ำที่ไม่ได้ใหญ่อะไรเลยนะครับ ไม่ได้ใหญ่เล็กมากๆนะครับ เล็กมากๆนะ <laughs> ก็จะเน้นขายคนในชุมชนซะมากกว่านะครับ ถ้าใคร ผ่านไปผ่านมานะครับ ถ้ามีโอกาสก็ลองแวะมาดูก็แล้วกันนะ เขาจะมีเสาร์อาทิตย์นะครับ เสาร์อาทิตย์และเร็วๆนี้เขาก็จะมีงานวัดด้วยนะ ก็ลองแวะเวียนมาดูแล้วกันนะ อืมแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าตลาดน้ำไม่ใหญ่นะครับ ไม่ใหญ่เดี๋ยวจะมาแบบโอ๊ยไม่เห็นอะไรเลยอย่างเงี้ย ก็เน้นไหว้พระทำบุญนะครับ แล้วก็กินเล็กๆน้อยๆนะ ผมชอบมากเลยนะครับ ตรงมณฑปเนี่ย มณฑปตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ อืม เคยมาขอพร เอ่อสำเร็จอยู่หลายประการอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ และทั้งหมดนี้ก็บรรยากาศประมาณนี้เลยนะครับสำหรับปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ <laughs> ประมาณนี้นะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้า
I want to go down the rabbit hole, down the rabbit hole of life. And now it's about to leave. Oh, roller coaster. Oh, roller coaster.